สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องข้าวเหนียว
왜 버텨?
มากินข้าวเหนียวน้ำกันเด้อ ข้าวเหนียวแล้วก็นี่จ้ะ ตำถั่ว ตำถั่ว ตอนปลาแดกเด้อพี่น้อง ตำถั่วตอนปลาแดกนะจ๊ะ โอ้น้ำลายแตก อืม
คุยตัวอย่างโฟคิงสอง ก็เป็นการกลับมาครับของหนังชักนะครับยุค
ไก่ทอดประบาน
เก้าสิบ ที่ภาคแรกเนี่ยถือว่าทำรายได้ถล่มทลายมากครับ ภาคแรกเนี่ยจะเน้นยิง
อืม แซ่บครับ
ชนนะครับ ภาคนี้เนี่ยมาเน้นบูกับ
แซ่บเลยอะบ่
กระโดดบ้างนะครับ teaser แรกครับผมไม่ได้พูดถึงนะครับ
แซ่บคือเก่า
เดี๋ยวผมเอามาพูดถึงในคลิปนี้เลยแล้วกันนะ จากแรกเลยครับก็คือตัวละครญาติเด็กบ้านนะครับ ที่ภาคแรกเออเป็นตัวละครที่เล่น
อืมบ่คักอ่ะ
ดีนะครับ ภาคนี้ครับเหมือนจะมาเจาะลึกตัวละครนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็แบบ เหมือนผมไปอ่านเจอนะครับว่าเหมือนเป็นตัวละครที่แบบจุดชนวนสงครามของ
มาพี่น้อง อืม
สองสถาบันนี้นะ
วันหนึ่งที่กลับมาแสดงโดยบิ๊กดีเจราร์ดญาติเด็กบ้านคนดีตัวสุด กลับมาครั้งนี้พร้อมวลีใหม่และ
สี่ตอนปลาแดก คนผู้ดีสี่ตอนปลาแดก ผู้เฒ่า อืม ตอนปลาแดกบ้านเรา
ว่าพวกเราแม่งเหี้ยปะวะ
ปลาแดกปลากระเดิด มาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วนี่
ขวัญห้วยห้วย
แต่เงียบๆแบบนี้ มันก็คงรู้ด้วยส้นตีน
อืม ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
พวกไอ้เหี้ยแม่งคงฝังใจกับพวกเราน่าดูเลยว่ะ
ครัวคุณทิศ
กูได้ยินมาว่าพวกแม่ง ไปล่าพวกเราถึง food court เลยนะเว้ย
อืม
แถวนี้ไม่มีบู
ไข่พาพี่น้องมาเด้อมากินข้าว